เช้านี้นะครับครูหนึ่ง วันนี้มาสาย ปกติครูหนึ่งจะมาแต่เช้า วันนี้มาสาย เนื่องจากว่าฝนตกทั้งคืนเลย เป็นหาที่ 3ของปีนี้ แต่ว่าถือว่าเป็นหาที่ 2ที่ ฝนลงแรงแล้วก็นาน นะครับ เมื่อวานขุดแปลง พอดีหว่าน ผัก เสร็จ ฝนลง ถือว่า เป็นนิมิตหมายอันดี แล้ววันนี้ กำลังจะไปสักการะภูมิเจ้าที่ที่บอกหวย <laughs> บอก เมื่อวาน จุดธูปได้ 348 348เลข3เป็นเลข8ตัวเดียวกัน 8889มันออก89ออก98งวดที่4แล้วงวดที่4หรืองวดที่5งวดที่4งวดที่4ให้โชค นักเรียนไปโรงเรียนแล้วสงสัยเปิดเทอมแล้วล่ะ ยังไม่ได้โอนตังให้ลูกเลย จะเปิดเทอมละ เดี๋ยวขอถ่ายภาพบรรยากาศตอนเช้าก่อน